สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตีพาพี่น้องมาเก็บผักเนาะจ้ะเนาะ พอดีว่ามื้อนี้เฮามีนัดกินข้าวกับพี่เพิ่นเนาะ เบิ่งผักตี แล้วตีหั่นให้เบิ่งเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งหนอน โอ้ มื้อนี้บ่ได้มาจับหนอนนะคะ ฝนตก เห็นหนอนบ่คะพี่น้อง เขียวบ่ลืมคึมแล้วจ้ะ วันนี้ยังไม่ได้มาจับหนอนเลย นี่เห็นบ่คะ ตีจับทุกมื้อเลยค่ะ มื้อนี้ฝนตกตีเลยบ่ได้มาจับเนาะ จับทุกมื้อก็มาทุกมื้อค่ะ นี่ หอยทากก็มี หนอนก็มีจ้ะ เนี่ย อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำรูปหัวใจจ้ะ บางต้นก็งามอยู่เนาะ ถ้ามันจับหนอนทันจ้ะ เนี่ย กะหล่ำรูปหัวใจ โอ้ บรอกโคลีตีกะ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บบรอกโคลีนะคะ เก็บผักไปกินกับพี่เพิ่นเนาะ เฮานัดกินข้าวกันจ้ะ อันนี้เป็นกะหล่ำดาวจ้ะ อู้ นี่ค่ะ จะมาแล้วกะหล่ำดาวตี มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นจ้ะพี่น้อง มา เดี๋ยวก่อนอื่นมาเก็บนี่ก่อนค่ะ เก็บแรดิชของเฮากันจ้ะ โอ้ย แรดิชงามแล้วค่ะ เบิ่งดู อุ้ย แรดิชตีจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เก็บไปค่ะ พี่เราจะไปเฮ็ดลาบจ้ะ นี่ นี่ เดี๋ยวลงใหม่ จะลงอีกรอบจ้ะ นี่ อันนี้เป็นทรงหัวยาวๆเนาะจ้ะเนาะ ถมไว้ก่อน อันหัวไชเท้าน่ะพี่น้องมาคอมเมนต์ให้ตีอยู่ว่า อัน ตีเจ็บมือค่ะ มือเตี้ยงค่ะพี่น้องเอ้ย ถอนได้บ่นี่ ทางนี้ จับ โอ้ย บ่ได้ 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 มือตีเดี่ยงจ้ะ จักเป็นหยังดอกค่ะ ตั้งแต่พุ้นละ บัดทีนี้มันก็คือจั่งมันเซาไปแล้วเด้ มันเซาอักเสบ มันเซาเจ็บไปแล้ว บัดตีก็เลยถอดเพียกออกเนาะ บัดนี้มันอันมาใหม่จ้ะ มันอักเสบมาใหม่จ้ะ นี่ เก็บไปค่ะ มันขึ้นอันนี้แล้ว เดี๋ยวเขาลงใหม่จ้ะ นี่ อันนี้ที่มันขึ้น หัวขึ้น อันนี้เขาก็ลงใหม่ค่ะ มันเริ่มจะออกดอกแล้วเนาะ เบิ่งเนี่ยข้างในพี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย ดูพี่น้อง มาเก็บตอนฝนตกมันก็สิบ่มันปานใดจ้ะ นี่ มันก็มีหัวสั้นหัวยาวเนาะ นี่ เดี๋ยวลงไปใหม่ ลงไปใหม่ เบิ่งเด้อค่ะ ข้างในคือบ่ลงหัวก็บ่รู้จ้ะ พันธุ์ปลูกพร้อมกันจ้ะ นี่ นี่จ้ะ สวยเนาะ กำลังพอกินเลยจ้ะ พี่เพิ่นจะเฮ็ดลาบว่าซั่นมา อันนี้ก็เอาไปโลดเนาะ เนี่ยเห็นบ่ ถ้าต้นน้อยๆ สิมันจะลงหัวดีๆ ค่ะ ถ้าต้นใหญ่แล้วมันก็จะบ่ค่อยหัวปานใด โอ๊ย นางทาส โอ๊ย ทาสตัวบักใหญ่เลยจ้ะ มากินของฉันนะ เนี่ย เก็บไปค่ะ เดี๋ยวลงใหม่ ลงใหม่ ซุมที่มันลงหัวก็เอาไว้ซะก่อน เอาไว้เอาดอกเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดจ้ะ โอ้ย เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวพาเบิ่งคะน้าจ้ะ คะน้ากำลังจะงามแล้ว มาจับ แต่อีกจักหน่อยก็ได้ตัดแล้วจ้ะนี่ จริงๆ ก็ตัดกินได้แล้วค่ะนี่ แต่ว่าบ่ได้เอามีดมาเนาะ เดี๋ยวค่อยมาตัดจ้ะ มื้อใหม่ก่อน ไปเอาหยังอีกพันพี่น้อง ไป ขึ้นไปข้างเทิงกันค่ะ ไปเก็บสลัดด้วย โอ้ย เจ็บแขนเจ็บมือจ้ะ สลัดเนี่ย อันนี้ไปนำจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นออกมาข้างนอกจ้ะ นี่ แล้วเพิ่นแปลดูค่ะ ตีโรย โรยปีเดียวเพิ่นเกิดมาทุกปีทุกปีจ้ะ เนี่ยสลัดอันนี้ เก็บไป เก็บไปกิน เก็บไปกิน เนี่ยข้างในก็มีจ้ะ ข้างนอกก็แม่นค่ะ ข้างนอกเพิ่นออกมาข้างนอกก็แม่นจ้ะ มีจ้ะ แต่แถวนี้ เก็บเอาข้างในดีกว่า เนี่ย สวีทชาร์ตก็แม่น ฝนตกใส่เพิ่นแล้วบ่อยากออกมาเก็บผักเลยจ้ะ มันแฉะ มันแฉะ ซุกินี่ เป็นจั่งใดแน่ซุกินี่ ตอนนี้มาทำความสะอาดแปลงผักบ่ได้เลยค่ะ เนี่ย ติลงหัวไชเท้าใหม่แล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกเบิ่งดู ลงใหม่แล้วจะยังเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อันนี้บรอกโคลีจากแขนงมันนะคะ ตี เดี๋ยวเราจะเด็ดเพิ่นไปกินจ้ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาเชือกมามัดให้เพิ่นนะจ๊ะนี่ เชือกมามัดให้เพิ่น ผักชีลาวก็ออกแล้ว เอาไปเบิ่งอย่างอื่นบ้างจ้ะ นี่ไงผัก โอ้ย ฝนตกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็เลื่อยแล้วจ้ะ คือบ่ออกดอกค่ะ ปีนี้แปลกแฮงจ้ะ หรือบ่ได้ถึงฤดูเพิ่นบ่ เก็บกวางตุ้ง กวางตุ้งเก็บไปมื้อนั้นกะยังตัวแช่ตู้เย็นไว้อยู่จ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปนำเนาะ ลงนอน อันนี้ตีว่าลงมาแล้วค่ะจะเอาลงเสียบแล้ว ไอ้ กวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะ เห็นบ่เราได้กินขะแหนงมันต่อ ผักชีก็แก่แล้ว เก็บสลัดก่อนจ้ะ ปีนี้อากาศบ่ดีเลยค่ะ สลัดสเลิดว่าสิแพลนว่าจะปลูกดีๆงามๆกะ บ่ได้เป็นดังตั้งใจเลยจ้ะ มา เราก็เก็บเอา กินก่อน อากาศบ่ร้อนเนาะพี่น้อง ปลูกผักก็ยากจ้ะ อันนี้เตรียมลงใหม่เพิ่นกำลังสิขึ้น ผักชี เอาลงใหม่ไปแล้วจ้ะ กำลังขึ้นกำลังขึ้น เนี่ย นี่ก็เดี๋ยวติถอนให้เบิ่งจักต้นเนาะ ว่ามันลงหัวบ่ เอ้ย มันลงอันนี้บ่ ลงรากบ่จ้ะ โอ้ ได้อยู่ด้า โอ้ ได้รากอยู่จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะ ได้รากอยู่ ได้รากอยู่ เนี่ยค่ะ ดีมากเลย เอาไปค่ะ ได้รากอยู่จ้ะ เนี่ยมันเป็นกอแบบนี้เนาะ ปลูกมันเป็นต้นแบบนี้มันจะลงรากจ้ะ เบิ่งเนี่ย หัวไชเท้า เนี่ย หัวไชเท้าไม่ลงหัวเลย ปลูกเสียอันซื่อๆจ้ะ เก็บเอาเมล็ดมันบ่ ใบมันไปกินได้บ่ ยอดมัน นี่ เก็บไปโลด ยอดมันน่าจะกินได้อยู่เนาะ ไปแกงส้มบ่คะ เดี๋ยวค่อยมาเอาจ้ะ เนี่ย ใบมันก็เริ่มตายแล้ว มันมาลงหัว เนี่ยค่ะ ผักดอกไม้อันนี้ก็กินได้ เดี๋ยวเอาอันนี้ ไปใส่ พี่เราจะยำจ้ะ เห็นผักตีบ่พี่น้อง มีแต่ดอกไม้เต็มเลยค่ะเนี่ย สิปลูกให้มันเอียงไปทางผลบ่ไปจ้ะ ดอกไม้ก็ได้ จ้ะ นี่ ได้แล้วอาหารของเรา นิดๆหน่อยๆก็พอได้เก็บเนาะค่ะเนาะ บางทีดอกไม้ ปล่อยมันไปทางพุ้น นี่เห็นบ่ บรอกโคลีผลของเฮาจ้ะ ที่เฮาซื้อมากินน่ะเนาะ แล้วทีนี้เฮาเอาต้นมาเสียบจ้ะ ตอนนี้เพิ่นได้ผลผลิตแล้ว แล้วเพิ่นเนี่ยจะขึ้นมาใหม่นะคะ เก็บไปกินค่ะ ซุมนี่ เห็นบ่ แตกขึ้นมาจั่งซี้ เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ แค่นี้ก็ผสมผสานกันก็ได้ผัดหนึ่งเด้ค่ะ ไปเฮา พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาด แล้วสิไปบ้านพี่เพิ่นจ้ะ บ้านพี่หวานเนาะ เดี๋ยวสิเก็บคะน้าไปนำจักหน่อยบ่คะ ตอนมันได้อวบคักเด้ หรือเก็บไปโลดเนาะ เผื่อมันจะแก่เนาะจ้ะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เผื่อพี่เพิ่นอยากกินสดๆ กับส้มตอกส้มตำ ก็ว่าไปอะ เดี๋ยวค่อยลงใหม่ บ่ลงก็ให้เพิ่นแตกแขนงเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอากาศมันเย็นมันก็สิงามจ้ะ จริงๆมันยังอ่อนอยู่ดอก บ่ได้แก่ พอแล้วค่ะ เห็นบ่ เก็บผักใส่ฝนนี่บ่มักคักจ้ะ เนี่ย ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ นี่ก็ลงแรดิชไป อันนี้แรดิชหัวยาวจ้ะ ลงไปพร้อมเนาะ ถอนไปกินแล้ว กินได้แล้วจ้ะ บางหม่องก็คือจั่งงาม บางหม่องคือบ่จั่งงามจ้ะ บ่ฮู้คือกัน แล้วเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้พ่อใหญ่ เอากินค่ะ โอ้ย เดี๋ยวมื้อใหม่ก่อนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มันเลอะเทอะไปหมดแล้วจ้ะ เนาะ ไป เอาไปล้างค่ะ